มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานั่งพับถุงค่ะ ถุงพลาสติกค่ะ ถุงใส่ ถังขยะห้องน้ำค่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินได้ก็ดีเนาะ โหเนี่ย พับมาต้องครึ่งหนึ่งแล้ว โหถ้าเป็นเงินนะ โอ้โห ชาตินี้ทั้งชาติใช้ไม่รู้ใช้หมดหรือเปล่า บังเอิญมันเป็นถุง ถุง ถุงขยะละจ้ะ ไม่ใช่เงิน ฝันไปก่อนจ้ะ ก่อน ก่อนจะเลิกงานเนาะ เออ ขอ ลงคลิปสักนิดนึง ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจำ pao ฮ่องกงได้นะคะ ร้อนไหมคะเมืองไทย เสียงโทรศัพท์เสียง พัดลมมัน มันดังอะเนาะ ปิดดีกว่า มันเดี๋ยวมันจะรบกวน เพื่อนๆเนาะ เสียงมันโอเคแล้วตอนนี้เนาะ ปิดแล้ว ปิดพัดลมแล้ว แต่เราก็มีพัดลมตัวเล็กเนาะ เออ อันนี้โอเคอยู่เสียงไม่ค่อยดังแล้วใช่ปะ เมื่อกี้มันเสียงดังเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียง อาจจะค่อยไปหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่กล้าพูดเสียงดังอะ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอสจะมาเล่นงานเอา เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ เลิกงานกันหรือยังคะ ทานข้าวทานปลาด้วยนะคะ อย่าลืมกินน้ำเยอะๆนะ เออ มัน มันอากาศมันร้อนนะเนาะ กินน้ำเยอะๆแล้วมันจะดีเนาะ ช่วง แต่ช่วงนี้เหรอ อย่างว่า ขี้หลงขี้ลืมค่ะ เดินผ่าน กระติกน้ำเฉยเลย ว่าจะมากินน้ำ เอ้ย ทำอะไรอะ โอ้ เดินย้อนกลับไปใหม่ อ๋อ เมื่อกี้เราอยากจะกินน้ำนี่เอง คอแห้งแทบตาย เฮ้ย เนี่ย ไม่รู้เป็นกันหรือเปล่าเนาะ ถ้า อาการอย่างเงี้ย อาการของคนที่ใกล้จะหกสิบอะเนาะ มันจะขี้หลงขี้ลืมเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ กลัวนะ กลัวเป็นโรคอะไรอะ อะไรนะ อัลไซเมอร์เหรอ ต้องพูดค่อยๆ เพราะพูดไม่เป็น โรคขี้หลงขี้ลืมอะ คนแก่น่ะ ก็เลยแอลไซเมอร์เหรอ น่ะ เรามีโอกาสนะ เอ้ย กลัวเหลือเกิน โหลหยันก้าจี้ออยเจงอะถ้าเป็นภาษากวางตุ้งใช่ป่ะจี้ออยเจงโหลหยันก้าจี้ออยเจง แปลงค่ะแปลงแปลว่าไม่สบายอะป่วยอะไรเงี้ย ป่วยเป็นโรคจี้ โหลหยันก้าจี้ออยเจง โรคคนชราที่แบบว่าขี้หลงขี้ลืมอะ แม้แต่ เข้าไปถึงห้องน้ำแล้ว เดินออกจากห้องน้ำเฉยเลยว่าทำไมท้องเราเป่งๆท้องมันตุงๆที่ไหนได้อะคะยังไม่ได้ฉี่ค่ะเอ้ย <laughs> ก็คุยไปเรื่อยๆละค่ะไม่รู้จะคุยอะไรค่ะ งั้นก็แค่นี้ละกันเนอะอันนี้คือถุงพลาสติกนะคะที่ใส่ห้อง ถังขยะในห้องน้ำนะคะโอ้ย ว่างจัดค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะอืม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย